ขอขอบพระคุณผู้แทนศิษย์เก่าสวนกุหลาบวิทยาลัยรุ่นที่
สองพันห้าร้อยสาม
แปดสิบเจ็ดเป็นอย่างสูงนะครับ
นะ ลุงเป็นนักฟุตบอลทีมโรงเรียน
ลำดับต่อไปนะครับ
ชุดชนะเลิศ
ขอเรียนเชิญผู้แทนศิษย์เก่าสวนกุหลาบวิทยาลัย
นะสมัยนั้นเรียก ฟุตบอลเทศบาล
รุ่นที่ แปดสิบแปด ชื่อวางพานพุ่มขอเรียนเชิญครับ
เพราะว่า รอบแรก รอบคัดเลือกรอบคัดเลือกรอบแรกรอบสองแข่งสนามหลวง
หลังจากรุ่นที่แปดสิบแปดจะเข้าสู่รุ่นเลขเก้านะครับ
พอรอบชิงชนะเลิศ
ก็ขออนุญาตแจ้งล่วงหน้านะครับ
แข่งสนามศุภ
ก็จะมีรุ่นที่เก้าสิบสาม
ถือว่าสุดยอด ของนักฟุตบอลเมืองไทยในขณะนั้น
รุ่นที่เก้าสิบห้า
ที่พูดนี่เดือนสิงหา
รุ่นที่เก้าสิบเจ็ด
สองพันห้าร้อย
รุ่นที่ เก้าสิบแปด
สาม สิงหาคมสองพันห้าร้อยสาม
รุ่นที่เก้าสิบเก้าครับ
สวนกุหลาบชนะอำนวยศิลป์ สี่ศูนย์ นะลุงโป๊บ
แล้วก็จะเข้าสู่รุ่นร้อยเป็นต้นไปเป็นลำดับต่อไปนะครับ
สระโอปอปลาไม้ตรีปอปลา ยิงคนเดียวสองลูก หนึ่งในสองเตะ corner เข้าจากปีกซ้าย ลุงโป๊บเล่นตำแหน่งปีกซ้าย นะเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิครูผล
ตอนนี้รุ่นที่ แปดสิบแปด นะครับ ลำดับต่อไปเป็นรุ่นที่เก้าสิบสาม
นี่คือ
นะครับ
ที่มาที่ไปของเหรียญอันนี้ ลุงขอมอบให้กับพิพิธภัณฑ์โรงเรียน นะ นี่สองพันห้าร้อยสาม สองพันห้าร้อยสี่
ผู้ใดที่ต้องการนะครับรวมรูปกัน
ลุงเป็นนักวิ่งทีมโรงเรียน
ก็สามารถมาแจ้งได้ที่ฝ่ายพิธีการที่บริเวณโพเดียมพิธีกรตรงนี้ได้เลยนะครับ
กรีฑานักเรียนสนามศุภ นะทีมสวนกุหลาบชนะเลิศ สี่คูณร้อย ได้เหรียญของกรมพละตอนนี้กำลังหาอยู่ไม่รู้แม่เอาไปเก็บไว้ตรงไหนนะเพราะว่า
ครับขอขอบพระคุณ
ลุงไปเรียนบอสตัน
ผู้แทนศิษย์เก่าสวนกุหลาบวิทยาลัยรุ่นที่แปดสิบแปด
ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยหก
เป็นอย่างสูงครับ
เห็นป่ะ
ลำดับต่อไป
กลับมาสองพันห้าร้อยสิบแปด
ขอเรียนเชิญผู้แทนศิษย์เก่าสวนกุหลาบวิทยาลัย
หรือยัง นะ ไอเข็มเข็มวิ่งเนี่ย
รุ่นที่ เก้าสิบสาม
สมัยก่อนเขาไม่เรียกเข็มเขาเรียกเข็มกลัดวิ่ง
ชื่อวางพานพุ่มขอเรียนเชิญครับ
จะสลักชื่อนามสกุล สี่คูณร้อยชนะเลิศนะอันนี้ขอมอบให้โรงเรียนพิพิธภัณฑ์โรงเรียนเพราะว่าลุงอยู่แปดสิบห้าตายแล้วไม่อยู่แล้วปีนี้เจ็ดสิบแปด นะอ้าวเรียบร้อยขอบคุณ
เรียบร้อย